ดอกถือว่าค่อนข้างดกเลย พี่พิเชษต้องแต่งออกอีกไหมคะเนี่ย
แต่งครับแต่งเดี๋ยวแต่งออก
อันนี้เป็นธรรมชาติหรือว่าทำสารด้วยคะ
ทำสารครับ
ระยะมะเขือพวงใช่ไหมคะพี่พิเชษ
ครับผม
ทุเรียนก็คือปลูกพร้อมกัน
ใช่จ้ะ31 มกราเนี้ยได้5 ปีจ้ะ
ค่ะ
ลูกเกสรเขา ให้ตัวผู้เข้าไปผสมกับตัวเมีย โอฉีหรือหนามดำครับ
ติดดอกปีที่
ปีที่3แล้วจ้ะเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะปีที่2ได้กินลูกนึงปีนี้ก็ยังไม่รู้จะยังไงเพราะว่าเนี่ย หลายรุ่นมากเลย
พี่พิเชษสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับทุกๆคนครับ
วันนี้ก็อยู่กับพี่พิเชษนะคะ พามา ชมสวนทุเรียนนะคะ EP นี้เป็นน่าจะเป็น EP ที่เท่าไหร่นะ
ที่4ครับ
นานๆมาทีนะคะ
<laughs> ที่4แล้ว
ค่ะ แปลงนี้ ก็จะเป็นพันธุ์หมอนทองซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะพี่พิเชษ
ครับครับเกือบทั้งหมดเลยครับ
ค่ะ ตรงนี้อยู่ที่ตำบลท่าตูมเนาะ
ครับตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์ครับ
จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ช่วงนี้ทุเรียนก็อยู่ในช่วงของการออกดอกนะคะ
ครับ
ทุเรียนตรงนี้อายุเท่าไหร่คะพี่พิเชษ
สิ้นเดือนนี้ก็จะเต็ม5 ปีครับ
5 ปี
31 มกรานี้ได้5 ปีครับ
ค่ะ
ครับผม
ให้ผลผลิต
ถ้านับ ได้กินก็ปีที่3แต่ถ้านับได้ขายอันนี้ก็
ค่ะ
ปีที่2ครับ
ปีที่2นะคะ
เพราะว่าปีแรกติดอยู่10 กว่าต้น ได้ลูกไว้ประมาณ10 กว่าลูกแค่นั้นครับ
ค่ะ
เพราะว่าปีแรกต้นเขาน้อยก็เลย ไว้ลูกน้อยหน่อย
ตั้งแต่ปลูกมานี่มีตายบ้างไหมคะเนี่ย
ปีแรกไม่มีตายครับ <laughs> แล้วก็มาขุดเปลี่ยนออกอะไรบ้างก็นิดๆหน่อยๆครับเพราะว่า
ค่ะ
มันไม่ตายแต่ว่าบางต้นมันไม่โตไม่พัฒนาเราก็ต้องเอาออกครับ
ช่วงนี้ทุเรียนติดดอกอยู่ในระยะไหนแล้วคะพี่พิเชษ
ปีนี้มันมาหลายรุ่นนะครับก็มีตั้งแต่ หัวกำไล มะเขือพวง แล้วก็เหยียดตีนหนูครับ3 รุ่นครับ
ค่ะ
ใช่ แล้วก็มีบางต้นลักไก่บานไปแล้วก็มี <laughs> อันนี้ก็โดยมากจะเป็นรุ่นแรกจะเป็น มะเขือพวงใหญ่จะเข้าหัวกำไลแล้ว ใกล้จะดอกหอมแล้วครับ
ดอกถือว่าค่อนข้างดกเลย พี่พิเชษต้องแต่งออกอีกไหมคะเนี่ย
แต่งครับแต่งเดี๋ยวแต่งออกครับเพราะว่าไม่งั้นเขาจะแย่งอาหารกันเพราะว่าเรา เต็มที่กิ่งหนึ่งก็ไว้ได้ไม่กี่ลูกประมาณ 3 ลูก
ค่ะ ช่วงนี้เราต้องดูแลยังไงบ้างคะ
3-4 ลูก
ให้ปุ๋ยให้น้ำ
ให้น้ำวันเว้นวัน30 นาทีแต่ว่าถ้าดอกเขาใกล้จะบานก็เดี๋ยวจะต้องถอยน้ำลง1 ใน 3ครับ หมายถึงว่าถ้าเกิดเคยให้น้ำอยู่30 นาทีก็ จะลดเหลือ20 นาทีในช่วงดอกหอมที่เขาใกล้จะบานแล้วก็
ค่ะ
ต้องถอยน้ำออก เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวน้ำเกินแล้วเขาจะสลัดร่วงครับ
ปุ๋ยให้เป็นตัวไหนคะช่วงนี้
ตอนนี้ทางดินพี่ไม่ได้ใช้อะครับก็คือ ใช้แค่พวก ปุ๋ยเสริมพวก ดอกผลแค่นั้นครับ แล้วก็ทางใบก็ กระตุ้นพวก ธาตุรองธาตุเสริมให้เขาแตกใบใหม่ออกมาครับเนี่ยเขาก็เริ่มจะแตก เขาก็เริ่มปีออกมาแล้ว เดี๋ยวอีก สัก15 วันก็น่าจะ เป็นขี้ปลาทูออกมาครับ ว่าช่วงนี้ไม่กล้าใส่ทางดินเพราะว่าเดี๋ยวเขาแตกใบอ่อนแล้วมาในช่วงที่ว่าเป็นลูกอ่ะ อาหารก็จะไปเลี้ยงใบอ่อนนะครับทำให้เขาสลัดลูกออก เขาก็จะไปเลี้ยงต้นไว้ แล้วสลัดลูกครับก็เลยต้องเอา ลูกเขาไว้ก่อนนะครับ
ก็คือสิ่งที่เราต้องระวังในช่วงนี้เป็นพิเศษก็คืออย่าให้ทุเรียนแตกใบอ่อนใช่ไหมคะ
ตั้งแต่ช่วงนี้ยังพอได้อยู่ครับแต่ว่า ต้องระวังอย่าให้ไป ใบเพช่วงที่ว่าเป็นลูกเท่าไข่ไก่หรือว่า เป็นลูกแล้วครับอันตรายเพราะว่ามันจะสลัดหลุดร่วงเพราะว่า
ค่ะ
ต้นไม้เขาจะดึงพลังงานไปเลี้ยง ใบ ไปเลี้ยงใบเขาอะครับ
ปีที่แล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้างคะพี่พิเชษ
อ๋อปีที่แล้วเขาก็ได้ไปประมาณตันหนึ่งเหรอครับ เนี่ยนี่คือรุ่นสองครับเนี่ยไอ้รุ่นล่าสุด <laughs> เนี่ยครับรุ่นล่าสุดเพราะว่าทีแรกเขาไม่ยอมออกดอก ผมก็เลยอดน้ำเขาให้เขาออกดอกอีกชุดหนึ่งก็พอละชุดนี้พอละ ไม่งั้นเดี๋ยวฤดูกาลหน้าเตรียมต้นไม่ทัน
อันนี้ ค่ะ ถ้ามาช้ากว่าเพื่อนก็คือมันก็จะล่าในการเก็บเกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ใช่แต่ว่าเราก็จำเป็นต้องให้เขาออกบ้างไม่งั้นถ้าเขาไม่เคยออกดอกเลยเดี๋ยวปีต่อไปก็จะทำดอกยากอีก
ค่ะ
ปีนี้เรากระตุ้นให้เขาออกดอกแล้วก็ ปีต่อไปก็จะง่ายในการออกดอกแล้ว
มาหลายรุ่นเลยนะคะทุเรียนนะคะ
<laughs> หลายรุ่นอยู่ครับ
ปีนี้ทำยากไหมคะพี่พิเชษถ้าเทียบกับปีที่แล้วในการติดดอก
ยากไหมมัน จะบอกว่ายากมันก็ยากครับจะเพราะว่า มันช่วงอากาศ มันสวิงอะครับคือ
ค่ะ
มันหนาว3 วันมัน แล้วมันก็ไม่หนาว แล้ว พอไม่หนาวไม่หนาวไป4 วันมันก็กลับมาหนาวอีกอะไรอย่างเงี้ยครับบางที ต้นไม้เขาก็แบบ ไม่รู้ว่าจะอากาศจะไปทางไหน
คือการติดดอกนี่ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศเลยใช่ไหมคะ ถ้าหนาวก็คือจะติดดี
ก็มีส่วนนะครับคือ สามอย่างที่เป็นองค์ประกอบเลยก็คือ เราสะสมอาหารมาดีไหม ความสมบูรณ์ของต้นนะครับแล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องสภาพอากาศนะครับ ครับมันก็ เอามาเป็นปัจจัยรวมๆกันนะครับ
อันนี้เป็นธรรมชาติหรือว่าทำสารด้วยคะ
ทำสารครับทำสารครับ พี่แต่พี่ก็ใช้สาร ปานกลางไม่ถือว่า
ค่ะ
มากไม่ถือว่าน้อยคือ500ซีซีต่อน้ำ200ลิตรนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดเป็น โดสที่หนักๆเลยก็คือจะประมาณ800ถึง1,200ต่อน้ำ200ลิตรอันนั้นถือว่า เขาใช้เยอะด้วยอาจจะเป็นด้วยจำนวนต้นจำนวนปีของต้นที่ว่าหลายๆปี ครับหรือว่าแต่ถ้าเกิดปีแรกเลยพี่ทำแค่300 300ต่อน้ำ200ก็จะถือว่าเริ่มต้นอันนี้ก็ขยับเพิ่มมาอีกนิดนึงเพราะว่า ปีนี้เขาให้ผลผลิตเป็นปีที่สองบางต้นเป็นปีที่สามเนี่ยครับ เพราะว่าปีแรกจะติดไม่กี่ต้น
ค่ะ
อ่า
สวนของพี่พิเชษก็จะมี ด้านนี้ก็คือบริเวณของหน้าบ้านแล้วก็มีอีกโซนหนึ่งอยู่หลังบ้านเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
ก็จะเป็นแบบยกโคกทั้งหมดเลยนะคะ
ครับยกโคกทั้งหมดครับ
โชคดีตรงที่ว่าพื้นที่ที่ตรงนี้ก็คือเป็นดินลูกรังเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ลูกรัง
อันนี้ก็คือเป็นดินดั้งเดิม
ครับผมเพียงแต่ว่าเอา รถ แมคโครเล็กมาโกยขึ้นให้เป็นกองครับ
ค่ะ
แล้วก็ กระจุยกระจุยตรงกลางเขาหน่อยนึงให้เหมือนว่า ให้ดินร่วนซุยดีอะครับแล้ว ก็ปลูกเลย แล้วก็ขุดปลูกเลย
แบบนี้คือทุเรียนชอบเลยใช่ไหมคะพี่พิเชษ
อ่า ครับก็ คือเขาจะระบายน้ำได้ดีอะครับ น้ำก็จะไม่ขังนาน
หัวน้ำก็จะเป็นแบบสปริงเกอร์นะคะ
ครับผมเป็นสองหัว
ช่วงนี้ก็ ให้ตามที่พูดเมื่อต้นคลิปเลยเนาะเพราะว่าอยู่ในช่วงที่ทุเรียน กำลังออกดอกนะคะ
ครับผม
ให้เยอะเกินก็ไม่ดีใช่ไหมคะ
เยอะเกินก็ไม่ดีครับเยอะเกินก็ร่วงครับ
ค่ะ ทีนี้เราเห็นดอกเยอะๆนี่ตอนนี้ก็ยิ้มแล้วแต่เราต้องลุ้นตอน
โอ้ยังยิ้มไม่ได้ครับเพราะว่าโอ้อีกหลายเดือนเลย
<laughs> ค่ะ ค่ะ ต้องลุ้นตอนที่เขาเป็นลูกอีกเนาะติดลูก
โอ้ ใช่ใช่ครับ เป็นลูกขนาด ใกล้ๆตัดแล้วยังมีร่วงมีแตกเลยครับเพราะว่า
ค่ะ
ด้วยสภาพอากาศมันไม่เหมือนเดิมอะเนาะมันก็เปลี่ยนไปทุกปีอะครับ ก็นั่นแหละก็ต้องรับมือกันไปก็ ยังไม่รู้ว่าเขาจะไป ในทิศทางไหนเลยครับ
เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะว่า ดอกของแต่ละต้นนะคะก็ ถือว่าติดค่อนข้างเยอะเลยเนาะพี่พิเชษปีนี้
ครับพอได้อยู่ครับ
ช่วงนี้ต้องแต่งใบเขาออกไหมคะพี่พิเชษ
ฮะแต่งใบไม่ได้ครับ <laughs> ต้องเอาเขาไว้เลี้ยงลูกครับแต่งออกไม่ได้ ช่วงนี้ไม่ควรแต่งแขนงครับ
แขนงใน
ไม่ควรแต่งกิ่งครับช่วงนี้ไม่ควรเลย เพราะว่าเราต้องเอา ใบเขาไว้ เพื่อ เลี้ยงลูก
เดี๋ยวจะพาเดินไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะคะที่อยู่บริเวณ ด้านหลังของบ้าน เนี่ยนะคะนอกจากมีทุเรียนแล้วนี่เลยมะยงชิด
ครับ ครับ แต่ไม่รู้จะติดลูกว่า <laughs> กำลังติดดอกอยู่
ค่ะกำลังติดดอก
เดี๋ยวปีนี้ซื้อมะยงชิดแถมทุเรียน
ค่ะ
<laughs>
มีมะม่วงมีกระท้อนนะคะด้านหลังนะคะ
ครับ มีขนุน
ค่ะ
ตามที่พี่บอกพีทไปคือโซนเนี้ยเขาลมเขาโกกมาจากนี้
ค่ะ
เขาจะติดดีกว่า โซนนู้นจะไม่ค่อยติด
ค่ะ
แต่ก็ต้อง ปล่อยแล้วคือไปอดน้ำเขาเอาลูกไม่ได้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยวมันล่าเกินไปก็ มันจะยากต่อการจัดการไง มันจะเป็นหลายรุ่นเกิน
ระยะมะเขือพวงใช่ไหมคะพี่พิเชษ
ครับผม
ทุเรียนก็คือปลูกพร้อมกัน
ใช่จ้ะ31 มกราเนี้ยได้5 ปีจ้ะ
ค่ะ
ตอนนี้เขาพอมี ต้นนี้เขาไม่ค่อยสมบูรณ์แต่เขาก็พอออกอยู่ครับสอนให้เขาออกดอก เดี๋ยวมาคัดทิ้งเอา เพราะว่าหัดให้เขาออกดอกก่อน
ค่ะ
ครับเพราะว่าเขา ต้นเขาไม่ค่อยแข็งแรง
ดินก็คือถือว่าเป็นใจเลยใช่ไหมคะพี่พิเชษพื้นที่ตรงนี้ในการปลูกทุเรียน
ครับผม
น้ำพี่พิเชษใช้เป็นน้ำอะไรรด
น้ำจากแหล่งน้ำธรรมชาตินะครับขุดบ่อไว้ในนาแล้วก็
ค่ะ
ดึงขึ้นมาสูบรถนะครับ ดึงขึ้นมาใช้
ด้านบนมีดอกบานด้วย
จ้าใช่ใช่นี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 ่แล้วคือนี่มาปัดดอก
ปีนี้ก็จะยังผสมเกสรเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ครับปีนี้ถ้าบานก็เดี๋ยวเอา ไม้กวาดมาปัด เวลาปัดก็ ลูบเกสรเขา ให้ตัวผู้เข้าไปผสมกับตัวเมีย เพราะว่าทุเรียนเป็น พืชที่มี เกสรเป็นสมบูรณ์เพศนะครับคือแบบ มีทั้งตัวผู้และตัวเมีย ในช่อเดียวกัน ช่วยเขาหน่อย
ปกติเขาจะทำกันช่วงเย็นๆเนาะช่วงค่ำๆ
ใช่ครับใช่ใช่
ต้นนั้นก็หลอดออกดอกเหมือนกัน
แต่อันนี้เรามาเจอแล้วก็ปัดเขาหน่อยเดี๋ยวคืนนี้มาปัดอีกอันนี้ปัดให้ดูเฉยๆครับ
ค่ะ
<laughs> อย่างออกปลายกิ่งเนี้ยรูดออกได้เลยครับ เราไว้ลูกเขาไม่ได้เขา มา แย่ง พลังงานกันเปล่า แย่งอาหารกัน รูดออกไปเลยครับ เราจะไว้เฉพาะแค่ ตรงที่เรา ตัดแขนงไว้ คือที่ช่วงที่สามารถไว้ลูกได้
ค่ะ
ครับถ้าปลายออกมาทางนี้ก็ ปีนี้ก็ต้องเอาออกไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวรอให้เขาต้นเขาขยายใหญ่ขึ้นเราถึงค่อย แต่งเขา ออกมาอีกครับ
มูซานคิงมีปลูกไว้อยู่ใช่ไหมคะพี่พิเชษ
ปลูกไว้แต่มันยังไม่ออกดอกจ้ะ
ค่ะ
<laughs> มีตะมุตะมินิดๆแต่น่าจะไปทางแขนงไม่น่าจะใช่ดอก
แล้วก็จะมี
<laughs> ครับ
หนามดำแต่ว่าอยู่ด้านบนนะคะเมื่อกี้ลืมพาไปชมเนาะ
นะฮะ ใช่ครับเดี๋ยวพาไปชมครับ อย่างต้นนี้ปีที่แล้วออกดอกดีปีนี้ก็ ไม่ค่อยออกเพราะว่าโซนนี้จะเป็นโซนที่ เหมือนกับว่า ลมและแดดเข้าไม่ค่อยถึงเขาเขาก็จะออกน้อยนิดนึงแต่ว่าที่กำลังเริ่มมาก็มีครับเนี่ย
ค่ะ
ที่กำลังเริ่มมาก็เนี่ยกำลัง เป็น ตะมุตะมิอยู่ก็ยังมีอยู่ครับเนี่ยด้านบนที่กำลังมา อย่างต้นนี้ก็กำลังออกครับเนี่ยถ้ากำลังออกก็จะเป็นอย่างเงี้ยครับเนี่ย
ค่ะ
อันนี้อย่าตีหนูละ เนี่ยครับ กำลังออก
พี่พิเชษปลูกระยะห่างเท่าไหร่นะคะ
6x6ครับตอนนี้เหมือนจะติดกันไปแล้วเนี่ย <laughs> ใช่ใช่ครับใช่ใช่แนะนำนะครับเพื่อนๆจะปลูก8x8ขึ้นไปนะครับ
ทรงพุ่มเริ่มกว้าง
ไม่งั้นเดี๋ยวติดกัน
ปลายกิ่งแบบนี้ก็เด็ดได้เลยนะคะ
ครับเอาออกได้เลยครับผมเพราะว่า เรา เอาลูกไว้ไม่ได้ครับเพราะว่า กิ่งมันจะหักแล้วก็แย่งอาหารด้วย ในเมื่อเราเอาลูกไว้ไม่ได้ก็เอาออกไปเลยครับช่วงนี้
ดอกนี่เราจะแต่งในช่วงไหนอีกคะพี่พิเชษ
พี่แต่งไปช่วงหนึ่งแล้วครับช่วงที่ว่าเขา ออกมาเป็นมะเขือพวงนี่พี่เอาออกไปชุดหนึ่งแล้ว
ค่ะ
เอาออก พวกปลายกิ่งแล้วก็พวกที่ว่าออกอยู่เหนือนอกท้องกิ่งเนี้ย ก็เดี๋ยวจะไปแต่งอีกทีหนึ่ง ช่วงขึ้นลูกอะครับ ช่วงที่เขาขึ้นลูกไปแล้ว คัดลูกไปด้วยเลย คืออาจจะเอาไว้เผื่อนิดนึงแต่ว่าเผื่อไม่เยอะเพราะว่าไม่งั้น เขาจะดึงอาหารกันเดี๋ยวอาหารไม่พอเขาก็จะสลัดร่วงครับ ก็จะคัดไปเอาลูกทรงสวยๆไว้แล้วก็ ระยะห่าง ให้พอเหมาะครับประมาณคืบหนึ่ง ต่อกิ่งนะครับ ให้ห่างกันคืบหนึ่ง อันนี้ก็กำลังออกนี่หลายรุ่นเลยพี่ได้พี่ปวดหัวแทนเลยเนี่ย
ค่ะ <laughs>
<laughs> ขนาดปีแล้วแค่2รุ่นพี่ยังปวดหัวแล้ว
ค่ะ
ปีนี้3รุ่น
ตอนนี้เราก็เดินมาถึงต้นนี้แล้วนะคะ ก็จะเป็นทุเรียนน้ำดำนะคะ
ครับต้นนี้เป็น น้ำดำหรือว่าโอฉีครับปีที่แล้วได้ลองชิมแล้ว
ค่ะ รสชาติเป็นไงคะ
เนื้อ ก็ อร่อยอยู่ครับแต่ว่าถ้า <laughs> สำหรับคนที่ไม่เคยกินนะเนาะก็ถ้าเคยกินหมอนทองก็ว่าหมอนทองอร่อยกว่าแหละเพราะว่า
ค่ะ
ตัวนี้เขาจะออกเหมือนพวก พวงมณีเหมือนพวก ทุเรียน อันนี้ครับเพราะว่าเขาจะเนื้อเขาจะออกครีมๆเนาะครีมๆมันๆ แต่ก็ หอม โอฉีหรือหนามดำครับ
ติดดอกปีที่
ปีที่3แล้วจ้ะเพราะว่าปีที่แล้วอ่ะปีที่2ได้กินลูกนึง เพราะว่า <laughs> ด้วยความที่เราเรื่องน้ำเรื่องอะไรเราไม่ค่อยเข้าใจ เขาในช่วงปี2ปีแรกครับก็เลย เขาก็เลยติดลูกน้อยนิดนึงแต่ปีนี้ก็ยังไม่รู้จะยังไงเพราะว่าเนี่ย หลายรุ่นมากเลย มีทั้งมะเขือพวงเล็ก มะเขือพวง มะเขือพวงใหญ่แล้วก็ อันนั้นหัวกำไลกำลังดอกหอมกำลังจะเข้าดอกหอมละ นะครับ ใกล้จะบานก็มีก็หลายรุ่นเลย ปวดหัวกันเลยล่ะ รู้สึกว่าดอกมีกลิ่นแล้วด้วย
ไม่ใช่แอบมีดอกบานแล้วเหรอคะ
ใช่พี่ว่าดอกก็มีกลิ่นแล้วแหละ
เออ
ดอกเริ่มมีกลิ่นแล้ว ถ้าเข้าดอกหอมก็เดี๋ยวก็ อีกไม่กี่วันก็เดี๋ยวก็ดอกบานแล้วครับ
แอบมีดอกบานแล้วด้วย
หนึ่งดอก
มาอยู่หอมอะไรนะคะ
ใช่ครับ
จากที่ได้ลองปลูก หนามดำพี่วิเชษว่ามันปลูกง่ายไหมคะ
ข้อดีของหนามดำ คือไม่ค่อยเป็นโรคอะครับ ดูแลง่าย
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็คือปลูกติดสวนไว้หนึ่งต้นนะคะ
ใช่ใช่ปลูกไว้ลองกินครับเพราะว่า มัน ใหม่กับ เราอะเนาะคือมันเป็นทุเรียนมาเล
ค่ะ
ครับ มา ทรงคล้ายๆมูซังคิงนะครับแต่ว่าก็ ลองเอามาปลูกกินดูว่ามันจะ ไปในทิศทางไหน ถ้าเกิดมันอร่อยมันดีก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีครับอาจจะขยับขยาย เพิ่ม
วันนี้ก็พามาชมนะคะสวนทุเรียนของพี่วิเชษฐ์นะคะ ว่าช่วงนี้ดูแลอย่างไรบ้าง
ช่วงลูกโตแล้วถ้าเกิดแบบไม่ยุ่งไม่อะไรมากมายก็เดี๋ยวจะเชิญน้องมาดูอีกทีครับเพราะว่า
ได้เลย
เราก็บอกไม่ได้เนาะหน้าร้อนไม่รู้ว่ามันจะ <laughs> ไปในทิศทางไหนอีกว่าโอ้โหสภาพอากาศมัน ร้อนจัดนะครับมันก็มีผลกับ
ค่ะ สภาพอากาศแล้วก็น้ำเนาะเป็นปัจจัยหลัก
อ่าใช่ใช่มี ใช่
เลยนะคะในการที่ว่าลูกเขาจะติดหรือเปล่า
ครับ
เหมือนปีที่แล้วเนาะหลายๆสวนที่เจอปัญหาก็คือขนาดลูกโตแบบเป็นกิโลแล้วยังแตกร่วงเลยนะคะ
ใช่ใช่ครับมีทั้งแตกทั้งร่วง หรือบางรายก็อาจจะ ร่วงไปเลยแต่บางรายก็แตกแต่ไม่ร่วงก็โอ้โหหลายหลายอย่างมากเลยครับ
ค่ะ ก็หลายๆคนก็บอกว่าโอ๊ยทุเรียนน่ะ เดี๋ยวผลผลิตก็ล้นตลาดต้องลองมาทำเองนะคะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่หลายๆคนคิดนะคะเพราะว่า
ครับ
เห็นดอกออกเยอะๆบางทีร่วงหมดต้นก็มีนะคะ
อ่าใช่ครับนั่นแหละสิ่งที่ชาวสวนกลัวครับ
ใช่ ใช่เลยใครอยู่ใกล้ๆจะเข้ามา ดูมาแบบ แลกเปลี่ยนความรู้กับพี่พิเชษเข้ามาได้ไหม
ยินดีครับยินดีแล้วก็ใครมีอะไรแนะนำก็ยินดีมากครับ
ค่ะ ก็พี่พิเชษฝากเบอร์ไว้หน่อยค่ะเผื่อมี คุณผู้ชมชมอยู่แล้วอยู่ละแวกท่าตูมอย่างเงี้ยจะเข้ามาขอความรู้เนาะ
อ๋อ โทรโดยตรงมาที่เบอร์ผมเลยครับ0925585345ครับ
ค่ะโทรนัดล่วงหน้ากันก่อนนะคะเผื่อว่าบางทีไม่อยู่เนาะ
ใช่ครับ <laughs> บางทีออกไป ธุระไปโดยมากก็จะไปร้านปุ๋ยร้านอะไรอย่างเงี้ยครับไปซื้อพวกอุปกรณ์
ค่ะ
การเกษตรอะไรพวกเนี้ยครับ
ไว้เดี๋ยวพีท ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเข้ามาอัปเดตให้ชมกันอีกนะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณพี่พิเชษมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีทุกคนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ